สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอกันมาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับการแทงทะลุช่องเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการแทงทะลุช่องให้ดูกันเลย สิ่งที่ต้องมีในการแทงทะลุช่อง อย่างแรกนักเตะจะต้องมีสกิล Through Passing สกิล Through Passing เนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยในการแทงทะลุช่องเนี่ยได้ดีขึ้น อย่างที่ สอง ก็จะเป็นสกิล One Touch Pass เอาไว้จ่ายบอลจังหวะแรกให้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายค่าพลัง Low Pass ยิ่งมีเยอะยิ่งดี แต่เอาจริงอะถ้าเกิดแบบจังหวะใกล้ๆกันอะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกมันก็จะแทงให้กันได้อยู่ดี แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังกดไม่เป็นไม่รู้ว่าแทงทะลุช่องคืออันไหนมีกี่รูปแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนแล้วค่อยไปดูจังหวะการใช้หลังจากนี้กัน การแทงทะลุช่องก็จะมี สอง รูปแบบรูปแบบแรกก็คือแบบธรรมดา ก็คือการแบบกดปุ่ม through ตรงๆเลย ลากอนาล็อกไปหาตัวที่เราอยากจะแทงให้แล้วก็กดปุ่ม through อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา แล้วก็แบบที่ สอง ก็คือแบบ stunning หลอดม่วง ก็คือทำเหมือนกันเลยแต่แค่กดปุ่ม through แล้วลากมาทางซ้ายนะ มันก็จะกลายเป็นการแทงทะลุช่องหลอดม่วง ก็จะประมาณนี้นะครับการกดสำหรับผู้เล่นใหม่ การกดก็อย่างที่ทราบกันอ่ะมันใช้ง่ายอยู่แล้ว แต่มันจะอยู่ที่ว่าเราใช้แล้วมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะนำจังหวะแต่ละ play ที่ผมเล่นมาทำการวิเคราะห์ให้ได้ดูกัน ว่าจังหวะและมุมไหนควรแทงอะไรอย่างเงี้ย สไตล์ที่ผมเล่นก็จะเป็น quick counter มันก็อาจจะแตกต่างกับสไตล์อื่นๆ การขึ้นเกมการสวนกลับอย่างเงี้ยในแต่ละจังหวะก็อาจจะยังไม่เหมือนกันสำหรับสไตล์อื่นๆนะก็ดูพอเป็นแนวทางเอาก็พอนะครับทีมที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า let's go ก็มาดูที่ play แรกกันเลยดีกว่าไอจังหวะใน play นี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ผมคิดว่าผมทำดีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ยิงอยู่ดีนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย จังหวะนี้นะครับถ้าเกิดลูมินิเก้อยู่ตรงลูกศรสีขาวอะเราก็สามารถกดแทงได้ทันทีเลย ยังไงฟานไดค์ก็ดักไม่ได้แน่นอน แต่เนี่ยอย่างที่เห็นกันอะลูมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมตรงวงกลมอะถ้าเกิดเราแทงปาดตรงฟานไดไปอะยังไงลุมก็วิ่งไม่ทันแน่นอน ผมก็เลยเลือกหักหลบแล้วก็แทง ก็อย่างที่เห็นนะสุดท้ายลุมก็ยังไม่ทันอยู่ดี ถ้าเกิดเจอจังหวะแบบเนี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมฟุตบอล มันก็ไม่มีใครแบบทำทุกจังหวะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ถ้าเกิดทำทุกจังหวะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ยิงกันเป็นสิบลูกแล้วอะก็มาดูกันต่อที่ play นี้ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะสวนกลับนะ โยนมา บัตโจเดอะบอย เนี่ย อันเนี้ยเขาพลาดแล้วเราก็เห็นช่อง ผมก็เลยเลือกแทงเข้าช่องเลย เห็นไหม อันนี้ก็ easy สบายเลย ผมแนะนำแบบให้ใส่ through passing ไว้อะอันเนี้ยมันจะสำคัญมาก มันจะได้จังหวะแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อย มาที่ play ถัดไป ซอน อันเนี้ยเราเห็นช่องแล้วในสนามอะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบในสนามไม่เห็นก็มองในเรดาร์พอเราแทงไปใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็สร้างสรรค์เองเลยว่าเราจะทำอะไร ไอตอนนั้นก็เป็นบิด curler ผมก็เลยบิด curler เลย easy ครับ มันก็จะไม่ค่อยยากการแทงทะลุช่อง เน้นดูนักเตะในสนามดูเรดาร์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นนะ มากันต่อ play นี้ มาราโดน่า โชว์ผิวหน่อย โชว์ผิวหน่อยอื้อหือมีใครอยากให้สอนมาเลี้ยงบอลแบบไม่กดสกิลอะฟับฟับ <laughs> ไป ซอน เนสตา เวียร่าอันนี้ผมก็กดแทง เปียโล เนี่ยเราเห็นลุมหาช่องกดแทง ชิวๆมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ถ้าเกิดแบบจังหวะเนี้ยนักเตะหาช่องแล้วกดแทงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบจังหวะง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วจังหวะเนี้ย มาดู play นี้กันต่อลูกเขี่ย ผมใช้บ่อยมากเลยนะลูกเขี่ยเนี่ย เนมา แทง อือหืออันนี้ให้เผื่อเยอะไป กูรับได้ มาร์ติเนส โยนมา อืม ซาร่า อันนี้ก็เป็นจังหวะง่ายมากเหมือนกัน เราเห็นช่องอยู่แล้วก็นักเตะเราพร้อมที่จะแทงแล้วก็กดแทงทันทีเลย เนี่ยแทงมาแล้วยิงเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งมีจังหวะแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเรากดแทงไปเลย มันก็ easy เหมือน play ที่แล้วเลย ก็มาดูกันต่อที่ play นี้ คาฟูแย่งได้ กดแทงไปหลุยฟิโก้ จังหวะเนี้ยเราเห็นลูมินิเก้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นจังหวะห้าสิบ ห้าสิบอะมันสามารถแทงได้สองช่องอะเราก็เลือกสร้างสรรค์เองเลย เราจะหักแล้วแทงตัดหลังก็ได้ หรือว่าแทงปาดไปข้างหน้าก็ได้ แต่ผมเลือกที่แทงวัดใจไปเลย แต่มันก็มีโอกาสที่กองหลังเขาจะเอาขามาดักได้ แต่กองหลังเขาไม่ดักไง ก็อย่างที่เห็นนะ บอลก็จะไปจบที่ตะข่ายอะก็เดี๋ยวมาดูในจังหวะชิ่งกันบ้าง ไป เนสตา ซาร่า เนี่ยให้มาราโดน่าแทงไปปุ๊บชิวเลยจับอือหืออันนี้ผมไม่ได้กดชิ่งไว้แต่นักเตะมันก็วิ่งขึ้นเองอะก็ถือว่าทำดีไปลูกทีมอะ เดี๋ยวมาดูกันต่อสเตเกน เนต้า เออ แทงไป วินิ ไม่ผ่าน เวียร่า สวย ฮาแลนด์ บัจโจ ลุม อันนี้ทำชิ่งแล้วนะ มินิ โอ้โห โคตรสวย เห็นไหมจังหวะทำชิ่งแล้วก็ทำได้ กดทูแล้วก็ปัดอนาล็อกอะ นักเตะก็วิ่งขึ้นหน้าแล้วก็แทงกลับ แค่เนี้ย มันก็ไม่ค่อยยาก มาต่อกันที่ play นี้จังหวะสวนกลับเหมือนกัน เชฟเชนโก ซาลิบา มัวเซล่า แทงไหมอือหือ เอ็มบัปเป้ เห็นไหมจังหวะแบบนี้เราก็กดแทงไปเลยเราเห็นนะ อันนี้เราไปไม่ได้เราก็หักก่อน แล้วก็แทง เห็นไหม ยิง เห็นไหมมันก็ไม่ยากนะเกมเนี่ย เราก็ค่อยๆเล่นจับจังหวะเอาอะดูผมหรือดูคนอื่นเป็นตัวอย่างก็ได้ที่เขาเล่นเก่งๆอะนำไปปรับใช้อะมากันต่อที่ play นี้ เวียร่า อืมยังไง โอ้โหไร้กาด เวียร่า ฮาแลนด์ทำชิ่งแล้วนะ ไป ยิง อือหือ เห็นไหม ผมแทงเข้าช่องแล้วก็ฮาแลนด์ก็ยิง ไป เดี๋ยวดูกันต่อเรื่อยๆ อันนี้ก็ลูกเขี่ยนะ เวียด อือหือ แทงให้ใครอ่ะ บ้าเปล่า บาเลล่า จีเบโต ซาร่า โอ้โห ติด เมสซี่ เวียด อือหือ เทนาโน เปิดมา เนต้า จีเบโต สวย แทงไป แทงไปเราเห็นช่องเนี่ย แทงไปเลย ช่องตั้งกว้างอะ จังหวะเนี้ยเห็นไหม มันไม่มีใครให้แทงเลย แล้วก็ไม่ต้องแทง เนี่ย แต่ลุมมันหาช่อง เราก็ส่งให้ลุมยิง ก็ไม่ค่อยยากเลย ประมาณเนี้ย แทงไม่ได้เราก็ไม่ต้องแทง เราก็กดส่งเอานะครับ จะประมาณนี้นะ มากันต่อ play นี้ ด็อกบาร์ สวยเนสต้าแย่งได้แทงไป ดูดิช่องตั้งกว้างแล้วก็กดแทงมาเลย แล้วก็อยู่ที่เราจะสร้างสรรค์ได้หรือเปล่า double touch ยิง อื้อหือ ไม่ได้เราก็เล่นใหม่ มันก็เป็นเรื่องปกติเราทำไม่ได้เราก็เล่นใหม่ สร้างสรรค์ใหม่ เห็นไหมแทงไป ฟิโก้ ฝากไว้ก่อน แทง ฟิโก้ได้บอล ฮาแลนด์ก็ประจำที่รอมงอยู่แล้ว ก็เปิดให้มันมง เนี่ยเน้นดูช่องดูนักเตะวิ่งอ่ะ มาดูกันต่อ วันบิซาก้าทุ่ม อันนี้เขาพลาด เราเห็นซาร่าวิ่งหาช่อง เนี่ยรีบแทงเลย ฟับ อันนี้ซาร่าผมมีไซส์ก้อยผมก็เลยยิงเลย เห็นไหมปิด curler ตัวมันเก่งแล้ว ยิงคมด้วย มากันต่อ เอ็มบัปเป้ อือหือ คาฟู บาโจ ไลกาด วงนัววงนัว แทงเนี่ยเราเห็นช่องเรากดแทงเลย ปั๊บ กระชากไป ปั่น อือหือ เห็นไหมเมื่อกี้เราเห็นช่องตั้งใหญ่เราก็กดแทงไปเลย มา มากันต่อ เนมา ให้มูเซล่า โอ้โห ไม่ได้ ปาวา ติดเนมา มูเซล่า double touch แทงเข้าช่อง ปั๊บ เห็นไหม double touch แล้วก็ยิง อือหือ ประมาณนี้ผมเล่นก็แบบสไตล์นี้แหละ เน้นแบบเล่นท่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปโก สวย เอ็มบัปเป้ แทง เดียบี้ เห็นปะเนี่ยผมจะปาดให้เอ็มบัปเป้ยิงไม่ได้จังหวะเนี่ย แต่ผมล็อกหลบแล้วก็ยิงเลย ถามว่าผมเคยพลาดบ้างไหม มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการเล่นนะ มันไม่มีใครแบบว่าทุกจังหวะเราทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็จะขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วย ทั้งนักเตะทั้งการเล่นเราอย่างเงี้ย สมมุติเราตั้งเป้าในหนึ่งแมตช์เนี่ย จะเลี้ยงหลบคู่แข่งห้าครั้ง แต่เราทำได้แค่สามครั้งอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทำได้ทั้งสามครั้ง เพราะจะให้ทำได้ทุกจังหวะ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ปะล่ะ ก็จะประมาณนี้ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่รับชมกันนะครับ ก่อนจะไปผมก็อยากจะฝากแฟนเพจผมด้วย ก็เพิ่งสร้างเลย แฟนเพจก็จะลงเกี่ยวกับการอัพนักเตะ การอัพสกิลลายเส้นแผนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข่าวสารอื่นๆนะครับ ไปติดตามกันได้นะ Facebook ตามชื่อเลย FererFy ตามชื่อช่องเลยนะ เอาง่ายๆทุกแพลตฟอร์มก็จะชื่อ FererFy หมดเลย เพราะว่าในจักรวาลเนี่ยมีคนเดียวไง แล้วก็ส่วนตัวผมชื่อว่าเฟเลอร์นะครับ